เออพุทธบาทจะอยู่ไหนนะ ต้องเดิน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 รอยพุทธบาท
อ๋อเหรอ
เนี่ยเราขึ้น รอยพุทธบาท
ข้างบนนู้นไงคะ กลัวทำไมคะ
เหนื่อยมาก เหนื่อยมาก สวย กลัวไหม กลัวกลัว กลัวป๊าป๊าพา ไปข้างบนเหรอ
ใช่ค่ะ
กลัวไหมพลอย
ว้าว
อ๋อกลัวไม่ต้องขึ้นเลย
แม่ขอดูหน่อย ว้าว
กอดป้าไว้กอดป้าไว้กอดป้าไว้
จะ กลัวไงจะตกแล้ว
กอดพ่อไว้
อ้าว เงินพาหนูนู่น
จ้าก่อน
จ้าขอให้ขอ
จ้า
สาธุ
ไอ้นี่ แม่ขอโทษ
ต้องกลัวมาพ่อก่อน
แม่มันตกนะ
มาพ่อไม่ต้องกลัว
แม่บังตก
กลัว
เพลงบอกอะ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
อึ๊บเดี๋ยวก่อนผม อึ๊บ แล้วเพลง อ้าวถึงแล้วค่ะ
อ้าย ขี่มันนี่หน่อยแบบนี้
ข้างบนนี่ใช่ รถ
ว้าว ว้าว
ถึงแล้ว
ถึงแล้
เฮ้
ว
ยอันนี้ใครเนี่ย
ก็แม่จามเทวี
อันนี้ใคร
ถึงแล้วค่ะ
อันนี้ใครเนี่ย อันนี้ใครเต้เนี่ย
มา ไปดูสิ
วิวิวสวยมาก
ไปดูเขื่อนไปเขื่อนเลยนะ
เฮ้ยมีน้ำด้วย
เห็นไหมที่หนูผ่านมาตรงนั้น หนูขี่ข้ามสะพานนี่มาใช่ไหม
ใช่ไหมคะ
แล้วขึ้นมาเนี่ยเห็นไหม ก็พาขึ้นมาไหว้พระก่อน
ว้า ว
ไปจ้ากันเลยสองขานะ น้องเพลงไหว้พระกับพ่อเร็ว สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ สาธุ
น้องเพลงไปไหนคะ
น้องเพลงไปว่าผา
ไหนคะ ไหว้พระหน่อยค่ะ
นี่
พ่อปู่ฤาษีดูสิ พ่อปู่ฤาษีวัดสุเทพ วิทยาก่อนเร็ว ปู่เดือนปีน เจ้างามจามเทวีโอ้ย ไป ดูพระธาตุเสร็จแล้วก็ไปดูแม่จามเทวีเนาะ จ้าก่อน
ว้าว
ว้าว
นั่นไงคะเขื่อน
ไหน
หน้าน้ำมาเนาะ
ไหนเขื่อน นู่นนะ
ใช่ค่ะ
นู่นนะเขื่อน
ใช่ค่ะ น้ำอะไรนะคะ
น้ำปิน
เก่งมาก ไหนน้องเพลงดูน้ำอะไรคะ
น้ำแม่ปิน
ไหนคะ ชี้ให้ดูหน่อยค่ะชี้ให้คุณแม่ดูหน่อย
อืม
เก่งมาก น้องเพลงเคยไปเที่ยวไหมคะ
นี่ค่ะ
เคยเหรอคะ
ใช่
ดูสิ
ทุจ้าพระด้วยไป
ไหน
ตรงนู้นไงคะ
ไหน
ตรงนู้นค่ะ
นู้นนะ
ใช่ค่ะไปเลย
นี่เหรอ
ใช่ค่ะ
เนี่ย
ใช่ค่ะ ทุจ้าด้วย
นี่เหรอ เอ๊ะ
ตุจ้าเลยนั่งตุ
ไม่จับค่ะ
นั่งตุจ้าเลย นั่งลง โอเคตุจ้า อาจ้า คนเก่งของพ่อ เออแม่จามเทวีก่อนนะ เห็นไหมโอ้ยแม่จามเทวี เรือนทิพย์ด้วย มาเยี่ยมเรือนทิพย์ของ แม่จามเทวีนะจ๊ะ
มีด้ว้
โอ ยจามเทวีสวยเนาะ
ย
อ้าว
จำทีวี สวยมากเอ๊ะ
เอานั่งสิ
ห้ามกินน้ำส้มขาวนะ
อ่าได้นะ
ใช่ค่ะลูก
ไม่ได้
เอา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยาเทวีจามะเทวีนามิกาอาภิรูปาอาโหสิทัสสะนิยาปาสาธิกาพุทธศาสเนจะอาภิปสันนาสาอาติเตเมตตายะเจวะธัมเม
เม
นะจะหาริปุญชยะธานิยา
อะไรเจียะ
รัชชังกาลิสิ หาริปุญชยะนะคะระวะสีนังปิ
นะคะ
มหันตังหิตะสุ อุปะเทสิ
อุปัก
อหังปสันเนนะ
อาหัง นะคะ
เจตะสาตัง
นะ
วันทามิ
คะ
ศิระสา
ตัง
สัพพทา
อา หัด
สาธุ
ไป
พี่เขาสวัสดี
สวัสดีค่ะ เพลงจะยืนเหรอ
ค่ะ เรากำลังลงเขาแล้ว
ฮะ น่ากลัว
ไม่กลัวค่ะ กอดพ่อไว้เลย
น่ากลัวตาตก
ไม่ตกไม่ตก
นะ
ไม่ตก
โอ้ตก
เอาดีๆเพ่ง
โอ๊ย
เพลงกอดพ่อกอดพ่อ
ปวดขา
อ่ะเดี๋ยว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 
เออโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ
เจ็บอะไรแล้ว
เจ็บขา โอเคไปเลย เรือ แม่หนู ให้ลงได้ปะ
ลงได้ไปค่อยๆลงไงคะ
ขับ ขาอยู่นู่นไง แม่ขาอยู่นู่นไง
จ้ะ
แม่ เอาลงข้างล่างแล้วไปเลย
ว้าว
อุ้ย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  อะไรมัน แม่พระอยู่ตรง
ถ่ายคลิปตอนลงเลย
กดกดป้าไว้ค่ะ กดป้าไว้ ค่ะ น้องกดพ่อไว้ น้องกดพ่อไว้
จะถึงแล้ว
โอ้ น้องเพชรหันมามองกล้องเลย ขอบมือนะคะ บ๊ายบาย ถึงข้างล่างแล้วค่ะ ใช่ค่ะ อุ๊บอุ๊บอุ๊บเดี๋ยวก่อนนะคะ
อ่ะจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
ทนนิดนึง ทนนิดนึงค่ะลูก
อ่ะถึงแล้ว
ถึงข้างล่างแล้ว นี่
แม่ไม่ใช่พระที่นี่ แม่ขอจัดการ กดแชร์ได้นะ